สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาดูวิธีการถอนเงินจาก Tiktok Shop นะคะ หลังจากที่เราส่งของแล้วก็เงินเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการถอนเงินนะคะ เงินจะเข้าหลังจากที่ผู้ซื้อนะคะได้รับของประมาณ1อาทิตย์นะคะ เงินก็จะเข้าในบัญชีของเรานะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าวิธีการถอนเงินทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกเราเข้ามาใน TikTok Seller Center นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ การเงินนะคะ แล้วก็ไปที่การถอนเงินนะคะ นี่นะคะเรายังไม่มีการถอนนะ เพราะว่าเงินเข้ามาแล้ว ซึ่งวิธีการถอนก็จะมี2วิธีก็คือถอนโดยการเรากดถอนเอง หรือว่าถอน โดยวิธีการตั้งค่าการถอนอัตโนมัติก็คือตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการตั้งการถอนอัตโนมัติก็สามารถเลื่อนตรงนี้มาได้นะคะ แล้วก็หมายเหตุนะคะ การที่จะถอนอัตโนมัติได้ก็คือต้องมีเงิน ในบัญชีนะ 0.01 อย่างน้อยนะคะ ในการถอนนะคะ แล้วก็ ระบบก็จะถอนทุกวันพุธนะคะนี่นะคะ ถ้าเราไม่ตั้งตรงนี้เราก็มาถอนเองนะคะ ตรงนี้นะคะ เราไม่ตั้งเราก็มาถอนเองนะ แล้วก็กดการถอนเงินเลยนะคะนี่นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราสามารถถอนได้ทุกๆ 24 ชั่วโมงนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเขาจะคิดค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ตอนนี้เราก็ถอนไปก่อนนะ อันนี้เราถอนเองเนาะเราก็กดถอนเลยนะคะ นี่นะคะเขาจะให้ระบุว่าจำนวนเงินที่ต้องการถอนนะคะ เท่าไหร่นะคะนี่นะคะ ก็เราก็ถอนหมดเลยนะ ซึ่งเงินก็จะเข้า บัญชีที่เราผูกไว้ซึ่งเงินก็จะได้รับประมาณ 3-5 วันทำการนะคะนี่นะคะระบุอยู่นะคะ 3-5 วันทำการแล้วก็ทำการถอนไปเลยนะคะ คลิกดำเนินการถอนนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้นะคะ ค่าสินค้าที่เราตั้งไปนะคะ ช่วงนี้นะคะเขาโปรโมชั่นนะคะ ทั้งฟรีชิปปิ้งเขาก็จะออกค่าส่งขนส่งให้ร้านค้านะคะ ซึ่งเราก็ตั้งเผื่อไปแล้วเนาะ อันนี้ คือเขาไม่ได้หักอะไรเลยนะ จากนั้นเราก็ดำเนินการต่อนะคะ จำนวนเงินที่ได้รับนะ99 บาทก็คือเขายังไม่หักอะไรนะ เพราะว่า เงินที่เราได้นะคะนี่มาดูนะคะ คำสั่งซื้อเนาะ เราตั้งคำสั่งซื้อไป นี่นะ99 บาทนะ เขาก็ไม่ได้หักอะไรนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้เต็มๆเลยนะสำหรับท่านใดที่ รวมค่าขนส่งไปแล้วนะ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็คือส่งฟรีเขาก็จะออกให้นะคะ โอเคนะคะ เราก็มาทำการถอนเลยนะคะ ยืนยันนะคะ นี่นะคะ เงินก็จะเข้าบัญชีเราประมาณ 3-5 วันทำการนะ แค่นี้นะคะ วิธีการถอนก็มีแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการถอนเงินนะคะ ซึ่งจะมีการถอนโดยการถอนอัตโนมัติ แล้วก็ถอนโดยการที่เราถอนกดถอนเองนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืม หากมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ